สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านใจใส่พลังบวกกันนะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะเราก็จะมาดูกันว่าเราจะคุยกันเรื่องอะไรนะคะ ไม่ใช่การดูดวงนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปคิดเรื่องแม่นหรือไม่แม่นนะคะ มันเป็นวิธีการเล่าเรื่องดีกว่านะคะ แล้วก็น่าจะได้แง่คิดหรือวิธีการฮีลใจตัวเอง ถ้าอยู่ในสภาพใกล้เคียงแบบนี้นะคะ ก็น่าจะดีสำหรับท่านที่ต้องการการฮีลใจนะคะ หรือว่าต้องการการเรียนรู้ความแตกต่างของคนนะคะ ค่ะ หัวใจดวงแรกนะคะ ที่สุ่มหยิบขึ้นมาได้นะคะ จิตใจแกว่งไกวค่ะ แล้วก็มีความเหงานะคะ รักแม่ค่ะ น่ารักไหมอันเนี้ย เห็นแล้วแบบว่าเห็นรูปนี้แล้วจะคิดถึงแม่นะคะ แม่อาจารย์ไปสวรรค์แล้ว แล้วอาจารย์ก็ยังคิดถึงทุกวันนะ ไม่เคยมีวันไหนที่ไม่คิดถึงแม่เลยนะคะ ทีนี้ท่านใดที่ยังมีโอกาสได้อยู่กับคุณแม่นะคะ ก็ดูแลท่านให้ดีๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่า คือมันต้องจากกันแน่ๆแหละ แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ใช้เวลาให้ใช้เวลาด้วยกันให้มากที่สุดเลยนะคะ นะ ค่ะ แล้วก็ อันนี้ก็เมื่อสักครู่รักแม่นะคะ และอันนี้ก็มีคนรักคือรักแฟนนะคะ มีความรัก ใบไม้ที่ร่วงหล่น การเรียนรู้ คิดว่าหนักก็หนักนะคะ เพชรค่ะ แล้วก็แสนงอนค่ะ เอาละค่ะ ไม่มีรูปผู้ชายอีกแล้วนะ แต่ก็มีเรื่องแบบก็มีความรักนะ พูดเป็นความรักก็ได้นะคะ วันนี้ก็น่าจะพูดถึงเรื่องอะไรดีล่ะ อาจจะเป็น น่าจะเป็นประมาณนี้นะว่า ความรักนะคะ แต่ก็มีรักแม่ด้วยนะคะ วันนี้น่าจะเป็นการวางตัวนะคะ ระหว่าง คุณแม่ของเรานะคะ แล้วก็แฟนค่ะนะคะ เคยเจอสถานการณ์แบบนี้ไหมคะว่า เหมือน แม่เราไม่ชอบแฟนเรา อย่างเงี้ย เคยเจอไหมคะ แม่เราไม่ชอบแฟนเรา แต่แม่ของอาจารย์น่ะ ชอบแฟนอาจารย์ <laughs> โชคดีไปนะคะ แม่อาจารย์ใจดีมากเลย ทีนี้เวลาที่ถ้าแม่เราก็รักเรามาก แล้วก็จะไม่ชอบแฟนเราเนี่ย พอสักระยะหนึ่ง ถ้าสัมพันธภาพของเราสองคนตรงเนี้ย มันไม่แข็งแรงเพียงพอ ฝ่ายชายก็จะเริ่ม เรียกว่าความรักมันก็จากที่เคยรักกันมากๆเนี่ย แล้วถ้ามันไม่มีเป้าหมายร่วมกัน แล้วก็ เขาเรียกว่าจิตใจไม่เข้มแข็ง จิตใจไม่แกร่งดังเพชรเนี่ยนะ จิตใจไม่ได้เข้มแข็ง ไม่ได้แกร่งดังเพชรเนี่ย ความรักมันก็สั่นคลอนทีเดียวนะคะ แล้วถามว่าถ้าคุณแม่เจอกรณีแบบเนี้ย คุณแม่จะสบายใจไหมคะ คุณแม่ก็จะไม่สบายใจเนาะ หรือบางท่านอาจจะสบายใจก็ได้ เพราะว่าบางท่านก็คุณแม่บางท่านเนี่ยบางทีเราก็เลือกไม่ได้นะ คุณแม่บางท่านเนี่ยก็รักลูกมาก แล้วก็เห็นว่า ลูกเนี่ยแหมไปรักกับใครก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย คุณแม่อาจจะมีการเหยียด ว่าที่ลูกเขยหรือลูกเขยอยู่ในทีก็ได้นะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นปัญหาสัมพันธภาพของคนที่กำลังจะมีครอบครัว หรือคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ที่จะต้องเจอนะคะ ลูกเขยนะ กับเขาเรียกอะไรนะ แม่ยายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งบางทีก็อาจจะไม่ถูกกัน เพราะจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นเรื่องของแบบรักลูกสาวนะคะ ห่วงใยอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ทีนี้ถ้าฝ่ายหนึ่งเราตอนแรกมันก็รักกัน ฝ่ายชายก็อาจจะทนได้ แต่ถ้า จิตใจไม่ได้เข้มแข็งมากพอนะคะ แล้วก็มีเหตุและปัจจัยหลายๆอย่างเนี่ย ไอ้ความรักที่มันเคยมีนะคะ ที่มันเปรียบเสมือนต้นไม้สีเขียวชอุ่ม มันกลายเป็นคล้ายๆกับใบไม้จะค่อยๆร่วงไป นะคะ อันเนี้ย มันเป็นเรื่องน่าเห็นใจเลยนะอ่ะทีนี้เราจะฮีลใจ ฝ่ายชายยังไงล่ะคะ ฝ่ายชายต้องฮีลใจตัวเองค่ะ แล้วก็ต้องคิด ด้วยการเปลี่ยนวิธีคิดว่า อย่าไปคิดว่าเป็นแม่ยาย ให้คิดว่าเป็นแม่เรา เขาเป็นแม่เรา แล้วก็เขาเป็นแม่ของคนที่เรารัก แล้ว ถ้าไม่มีท่าน เราก็ ไม่สามารถที่จะมีผู้หญิงคนหนึ่งที่เรารักได้ เห็นไหมคะ นี่คือความสำคัญ ถ้าคิดสักแค่เนี้ยนะคะ ใจจะสบายขึ้นนะ เพราะว่าแม่ยาย แม่แฟน ไม่ใช่คนอื่น เป็นคนสำคัญ ถือว่าเป็นพรหมของบุตรน่ะนะคะ ถือเป็นพระเจ้าของลูกอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรานับถือพระเจ้าอ่ะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งสูงสุดของลูกอะค่ะนะคะ น้องผู้ชายนะที่เป็นแฟนนะ ถ้าถูกแม่ยายเหยียด หรือว่าว่าที่แม่ยายเหยียดเนี่ยนะคะ ลองเปลี่ยนความคิดเลยค่ะ แม่คือแม่เรา แม่แฟนคือแม่เรานะคะ แล้วก็ทำจิตใจให้เข้มแข็งค่ะ คุยกับแฟนนะคะ แล้วก็มาทบทวนสัมพันธภาพ นะ แต่ว่าบางทีมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ บางทีก็ ดูรักกับแฟนดี แต่พอมันเหมือนคบกันไปสักระยะหนึ่ง อาจจะเข้ากับแฟนไม่ค่อยได้ดี แล้วก็ประกอบกับจริงๆแล้วก็แม่ยายอาจจะไม่ได้อะไรไม่ได้ทำอะไรให้เจ็บช้ำมากนักหรอกนะ แต่ก็อาจจะหาโอกาสปลีกตัวก็เป็นไปได้ เป็นไปได้ทั้งสิ้นค่ะ ในกรณีที่รักเริ่มจางนะคะ เพราะเนื่องจากว่ามีปัญหาเรื่องแม่ยายอะไรเงี้ยนะคะ ถ้าฝ่ายหญิงจะฮีลใจฝ่ายหญิงฝ่ายหญิงก็ต้องเข้มแข็งนะคะแล้วก็ถ้าจะแบบว่าจะไปแสดงความรักสามีหรือไปรักแฟนมากกว่าแม่เนี่ยมันก็ไม่งามอะนะคะเพราะฉะนั้นเอาต้องถ้าจะต้องเลือกก็ต้องเลือกแม่ เพราะแม่เรามีคนเดียว แล้วแม่เนี่ย ยามทุกข์ยามสุขเนี่ย ท่านอยู่กับเรา นะคะ ส่วนแฟนเนี่ย วันใดที่เลิกกัน คือเป็นคนอื่นนะคะ แล้วแฟนก็ไม่เคยจะต้องมาเหลียวแลเรานะคะ แต่แม่เนี่ย จะดูแลเราเสมอไม่ว่ายาม เจ็บยามป่วยยามไข้ แม่จะให้กำลังใจเสมอค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าแฟนท้าบอกว่าเอ้างั้นเธอต้องเลือกก็เลือกแม่ไปเลย <laughs> ดูโหดไหมดูแบบว่ามันฮีลใจภาษาอะไร ฮีลใจภาษาอะไรก็คือ ตรงตามความเป็นจริงอะค่ะนะคะอาจจะไม่ได้ถูกใจเนาะอาจารย์อาจจะไม่ได้พูดแล้วมันแหมถูกใจน้องๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่นี่คือความจริงค่ะ นะคะแล้วก็ถ้าแฟนเขารักเราจริง เขาก็จะเข้าใจแล้วเขาก็จะปรับวิธีคิดอย่างที่อาจารย์แนะนำไปให้คิดว่าแม่ยายแม่เธอคือแม่เรา เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ดูแลท่านให้ดีๆค่ะนะทีนี้พอสถานการณ์เป็นแบบนี้แล้วเนี่ย ก็ต้องถือว่ามันเป็น แบบฝึกหัด เป็นบทเรียนของชีวิตค่ะนะคะ มันเลือกไม่ได้เนาะ นะคะที่จะต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้แต่ถ้ามันเป็นแบบฝึกหัดหรือเป็น บททดสอบ ว่าความรักของเรานั้นมันแข็งแรงขนาดไหน นี่ก็ถือเป็นบททดสอบบทหนึ่งค่ะนะคะก็เลือกกันว่าจะไปต่อหรือจะประคองกันไปนะคะก็ต้องทำใจให้เข้มแข็ง คนที่จิตใจแกว่งไกวไม่มั่นคง ไม่ว่าจะทำอะไรนะมันก็ ไม่ประสบความสำเร็จแม้กระทั่งความรักนะคะ ความรัก ต้องมั่นคง ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจิตใจแกว่งไกว ไม่มีความมั่นคง และพร้อมที่จะเป็นอื่นและพร้อมที่จะหาทุกเหตุการณ์มาเป็นข้ออ้าง เพื่อที่จะแบบนอกใจอย่างเงี้ยแบบนี้ก็ไม่ควรเอาเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นรักแม่ดีกว่านะคะแล้วก็ ทีนี้มันอยู่ที่ความคิดของเราอะนะคิดว่าดีมันก็ดี อย่างน้ำเนี่ยคิดว่าหนักมันก็หนัก นะมันอยู่ที่วิธีคิด แต่ถ้าเราคิดว่าการตักน้ำของเราเนี่ยมันคือการทำความดี มันได้น้ำไปใช้ ได้น้ำไปอำนวยความสะดวก ถ้าคิดว่ามันเป็นการทำความดี มันดีขึ้นทันทีมันภูมิใจนะคะ แต่ถ้าคิดว่าหนักคือหนักค่ะ ความรักก็เหมือนกันนะคะ คิดว่าแม่รักเรา กับคิดว่าโอ้โหแม่เป็นตัวการที่ทำลายความรักเรา <laughs> คิดแบบนี้แบบโอ้โหนรกมาเลยนะ อันนี้ถ้าให้ระวังความคิด คิดอย่างไรจะเป็นแบบนั้นค่ะ ก็คิดกับคุณแม่ดีๆนะคะ แล้วก็ทั้งเราทั้งสองแหละนะ ทั้งฝ่ายชายฝ่ายหญิงนะคะ คิดกับคุณแม่ดีๆค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย ความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือรักของแม่นะคะ เอาละค่ะ ถ้าเราเข้าใจผิดนะคะ งอนอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่เอาค่ะ ต้องเข้าใจใหม่ว่าบทบาท อะไรสำคัญที่สุดในชีวิต ต้องคิดอย่างนี้นะคะ คุณแม่สำคัญที่สุดในชีวิตค่ะ นะคะ แล้วก็ เพราะว่าท่านให้กำเนิดเรา ถูกไหมคะ บางคนก็บอกว่าความรักสิสำคัญที่สุดในชีวิต เอาเรียงลำดับก่อน ถ้าเข้าใจบทบาทนะคะ เราจะให้ความสำคัญในชีวิตได้ เอาดูบทบาทเป็นสำคัญนะคะ บทบาทของแม่เนี่ยสำคัญมากกว่าลูกเขยนะ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูบทบาทต้องเข้าใจ แล้วก็เข้าใจบทบาทของตัวเอง ตัวเองเป็นลูกนะคะ เราก็บทบาทของลูกก็คือการดูแล แล้วก็ทำให้คุณแม่มีความสุข ตอบแทนท่าน กตัญญูต่อท่าน นะคะ ถ้าบทบาทของเราในเรื่องของการเป็นแฟน เราก็ ดูใยก็เรียกห่วงใยดูแลซึ่งกันและกัน นะคะ มีปัญหาค่อยๆคุยกันค่ะ ถ้า สองคนนะไม่ว่าจะมีปัญหาหรืออุปสรรคใดๆ มีจิตใจที่เข้มแข็งดังเพชรนะคะ เป็นรักแท้นะคะ ก็จะจับมือกันแล้วก็ฝ่าฟันปัญหาและอุปสรรค ทำความเข้าใจกับคุณแม่ได้ดีค่ะนะคะ ทุกอย่างมันจะ เป็นไปได้ด้วยดี ทุกอย่างจะเรียบร้อย ถ้ารักกันมากพอค่ะ นะคะ เอาละค่ะ วันนี้โอ๊ยลืมหยิบแบบประเมินวงกลมมา <laughs> เอาล่ะ ขอบคุณที่ติดตามฟังจนถึงตอนช่วงเวลานี้เลยนะคะ แล้วก็ขออวยพรให้ทุกท่านทำดีละเว้นชั่ว แล้วก็ทำจิตใจให้ผ่องแผ้วนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ